ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ติ๊กโพสต์ให้คำสัญญากับลูกสาวน้องวีจิ ยังคงเดินหน้าเปลี่ยนแปลงตัวเองและเคลียร์หนี้สินทั้งหมดค่ะสำหรับสาวติ๊กกนิษฐริน อดีตภรรยาของพระเอกหนุ่มศรราม และนอกจากจะพยายามเปลี่ยนตัวเองแล้ว เจ้าตัวได้ให้สัญญากับลูกสาวอย่างน้องวีจิเอาไว้ เพราะล่าสุดแม่ติ๊กได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงลูกสาวอย่างน้องวีจิ ว่าสัญญากับลูกจะไม่มีสามีใหม่ตลอดชีวิต ทดแทนในสิ่งที่ทำผิดพลาดจะขอดูแลตัวเองให้ดี รักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพื่ออยู่เคียงข้างลูก จนตาย ซึ่งงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ ความคิดความรู้สึกเรามันเปลี่ยนกันไปได้ทุกวัน อย่าเพิ่งพูดอะไรในเรื่องของอนาคตดีที่สุดค่ะ อย่าเพิ่งพูดไปแล้วจะรู้ว่าร้อยคนจะทำได้สักสิบคน ไม่ต้องปิดกั้นตัวเองค่ะ ถึงเวลา คู่ของเราก็จะมาเอง อย่าสัญญาอะไรแบบนี้เลยค่ะ บางทีเราอาจเจอรักแท้ ตอนอายุหกสิบก็ได้ ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก นั่นเองล่ะค่ะ